มาเพื่อช่วยเราให้มีเสรีอะไรเงี้ย ก็ รับการหนุนใจมากนะแสดงว่าสิ่งที่เราจะแบ่งปันนี่มัน <laughs> เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะพูดในเช้าวันนี้ก็หนุนใจอาจารย์ภูมิด้วยนะครับอาจารย์มีหูที่เปิดนะครับที่รู้ว่าพระเจ้าอยากจะทำอะไรนะครับ ให้เราเปิดไปด้วยกันในพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อยี่สิบนะครับ เช้านี้ผมอยากจะแบ่งปันในหัวข้อว่าแค่แค่ถ้อยคำเดียวจากพระเจ้านะครับก็เพียงพอ แค่ถ้อยคำเดียวจากพระเจ้าก็เพียงพอ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดครับข้อยี่สิบ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาทั้งหลายและทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา เอเมนไหมพี่น้อง พระเจ้าทรงใช้ถ้อยคำของพระองค์หรือพระวจนะพระองค์ไป รักษาเราและช่วยเราจากหลุมมรณานะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้เราขอ ให้ฤทธิ์อำนาจเหนือธรรมชาติการอัศจรรย์เกินกว่าที่จะขอและคิดได้นั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย ข้าพระองค์อธิษฐานให้หูฝ่ายวิญญาณของเราทุกคนเปิดกว้างที่เราจะสามารถรับรู้ถ้อยคำของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าให้ถ้อยคำนั้นเป็นเหมือนระเบิดปรมาณูที่เข้าไปและทำลายทุกป้อมปราการทุกคำโกหกทุกแผนการของผีมารซาตานทุกการพันธนาการทุกอย่างข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราให้เราลึกเข้าไปในความหมายแห่งถ้อยคำแห่งพระเจ้าพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน ในพระวจนะพระเจ้าในเช้านี้บอกว่าพระเจ้าส่งถ้อยคำของพระองค์ไปเพื่อ รักษาเขา เพื่อช่วยเขา พี่น้องที่จริงแล้วถ้อยคำของพระเจ้านั้นมีความพิเศษพระคัมภีร์บอกว่าพระวจนะทุกตอนหรือสิ่งที่พระเจ้าตรัสนั้นมีชีวิต และมีฤทธิ์เดชพระคัมภีร์บอกพระวจนะพระเจ้านั้นไม่ตายนะครับ ข้อเขียนบางอย่างในโลกนี้ก็ตายไปแล้วนะครับ ข่าวสารบางอย่างก็ไม่ได้ใช้แล้วตอนผมเรียนมหาลัยเขาบอกว่าทุกๆสิบปีนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เคยมีมาก็ใช้ไม่ได้แล้วมันไม่ไม่ทันสมัยแล้วแต่ทุกๆวันนี้นะครับข้อมูลใหม่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าบางทีรายปีเลยบางทีรายชั่วโมงเลยมันไม่อัปเดตแล้วมันใช้ไม่ได้แล้ว แต่พระคำของพระเจ้านั้นยังคงสดใหม่อยู่เสมอเป็นถ้อยคำที่มีชีวิตนะครับและพระคัมภีร์บอกว่าเป็นถ้อยคำที่มีฤทธิ์เดช พี่น้องสำคัญก็คือว่าสิ่งที่มนุษย์พูดนะครับมันไม่ได้มีพลังในการจะเปลี่ยนแปลงชีวิต พี่น้องต่อให้สถานการณ์เรามันจะเลวร้ายสักขนาดไหนถ้าพระเจ้ามีถ้อยคำถ้อยคำเดียว มันก็สามารถเปลี่ยนได้เอเมนไหม ผมจำได้ของเรื่องผู้ปกครองโงยงนะครับเขาไม่สบายแล้วก็ป่วยหนักมากแล้วหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้วคุณกลับไปบ้านเลยคุณไปรอเสียชีวิต และ ในขณะที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนั้นเนี่ยก็คือหลานของเขาก็ร้องเพลงนะร้องเพลงเป็นเพลงจากพระคัมภีร์บอกว่า ไม้อ้อช้ำแล้วก็ไม่หักไส้ตะเกียงลุกลิบหลีจะไม่ดับ เขาก็แปลกใจว่าทำไมเด็กถึงร้องเพลงแบบนี้นะครับแต่หลังจากนั้นมันก็มี พระคัมภีร์ที่วางไว้ที่หน้าต่าง หน้าต่างไม่ได้เปิดแต่พระคัมภีร์เปิดเอง เขาก็เลยบอกภรรยาว่าไปเอาพระคัมภีร์มาหน่อยอย่าไปอย่าไปปิดนะเอามาทั้งที่เปิดอยู่นั่นแหละแล้วเมื่อเขาเปิดมาเป็นพระคัมภีร์ตอนนั้นที่บอกว่า ไม้อ้อช้ำแล้วพระองค์จะ ไม่หักและไส้ตะเกียงลุกลิบหลีพระองค์จะไม่ดับ มันเหมือนเป็นถ้อยคำที่พระเจ้ายืนยันว่าคุณจะไม่ตาย คุณจะหาย หลังจากนั้นหมอบอกว่ากลับไปที่บ้านไปรอเสียชีวิตเขาก็กลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไป คนจีนเขาจะมีไปแช่น้ำอุ่นใช่ไหมครับไปแช่น้ำอุ่น เขาบอกว่าเขาไปแช่น้ำอุ่นนะครับเขาก็ผายลมนะครับผายลมแบบออกมาเหม็นมาก และหลังจากนั้นก็หายเลย หายเลยแล้วก็ยังเทศนานะผมยังจำได้เลยตอนที่ผมอยู่กรุงเทพตอนนั้นผู้ปกครองโงยงมาเทศนาที่คริสตจักรเมเตจิตนะครับตอนแก่แล้วมาเทศนายังจำได้อยู่เลยว่าโอ้นี่คือคนที่เราอ่านพระคัมภีร์ที่พระเจ้าเนี่ยได้ช่วยเขานะครับมีหนังสือนะครับน่าจะดีนะครับไส้ตะเกียงที่ไม่ดับใช่ไหมครับ ผู้ปกครองโงยง ก็คือหนึ่งถ้อยคำจากพระเจ้าที่มาถึงเรามันมีพลัง ผมจำได้ครั้งหนึ่งภรรยาผมหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับเนื่องจากรับใช้พระเจ้าแล้วก็แบบมีความท้อใจ แล้วก็ ดูแล้วไปไม่ไหวนะครับเขาก็หมดหมดแรงหมดใจหมดทุกอย่างขณะที่เขานั่งนอนอยู่ในห้องอธิษฐาน นะครับที่บ้าน มันมีพระคัมภีร์ขึ้นมานะพระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าวิ่งแข่งกับคนแล้วเจ้ายังท้อใจแล้วเจ้าจะวิ่งแข่งกับม้าได้ยังไง ถ้าเจ้าล้มลงในที่ลุ่มสบายแล้วเจ้าจะทำยังไงที่ลุ่มแม่น้ำจอร์แดนพี่น้องพระคัมภีร์นี่มันมานะครับ ภรรยาผมเขาลุกขึ้นเลยนะครับไปห้องน้ำอาบน้ำ และลุกขึ้นมานะครับชวนมาอธิษฐานชวนมาแบบเริ่มต้นใหม่ นี่เราเข้าใจไอเดียที่พระคัมภีร์บอกว่าดาวิดมีกำลังขึ้นในพระเจ้า พี่น้อง ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ให้ทิศทางกับเราว่าเราควรจะไปขวาไปซ้ายควรทำอะไรไม่ใช่ ในถ้อยคำของพระเจ้านั้นมือคือตัวพระองค์เอง แต่ที่จริงแล้วถ้อยคำของพระเจ้าคือตัวพระเจ้า นะครับพระคัมภีร์ใช่ไหมครับพระคัมภีร์บอกพระวาทะบังเกิดเป็น มนุษย์ อยู่ท่ามกลางเราก็คือพระเยซูจริงๆพระเจ้าเองเนี่ยก็คือสิ่งที่พระองค์ตรัส คือถ้อยคำของพระองค์พระคัมภีร์จึงบอกว่ามีชีวิตของพระเจ้าอยู่ในนั้นและมีฤทธิ์เดช บางทีบางคนก็จะคิดว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์ไปทำไมเราอ่านมาหลายรอบแล้ว บางคนที่นี่บอกโอ้อาจารย์ผมอ่านเป็นสิบรอบแล้วพระคัมภีร์อ่านจบมาสิบรอบแล้วจะอ่านอะไรอีก พี่น้องเราไม่ได้อ่านเอาความเข้าใจแล้วนะครับเราอ่านเอาฤทธิ์เดชเราอ่านเอาชีวิต ทุกครั้งที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับมันจะมีชีวิตของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา และชีวิตของพระเจ้าที่เข้ามาในชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา มันจะทำให้เราง่ายมากขึ้นที่เราจะไม่ตกเข้าไปในการทดลองที่เราจะง่ายมากขึ้นในการจะถ่อมใจง่ายมากขึ้นในการจะมีความเชื่อง่ายมากขึ้นที่จะขอบคุณพระเจ้าง่ายมากขึ้น ที่เราจะมีความหวังง่ายมากขึ้นที่จะรักคนที่ไม่น่ารักเอเมนไหม เหมือนกับเรากินอาหารพี่น้องเราไม่รู้หรอกอาจารย์แสงเคยเทศครั้งนึงเรากินอาหารเราไม่รู้หรอกมันเข้าไปอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายไปซ่อมแซมอะไรแต่เรากินทุกวันและมันก็เข้าไปแล้วทำอะไรบางอย่างในชีวิตของเรา ตอนที่ผมเรียนพระคัมภีร์อาจารย์ผมบอกว่าคุณรู้ไหม พระคำพระเจ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนน้ำ และตัวเราเป็นเหมือนตะกร้าสกปรก เห็นตะกร้าสกปรกไหมครับ ที่มันอยู่ตามตลาดนัดอะไรต่างๆทุกครั้งที่คุณจุ่มลงไปในน้ำแล้วขึ้นมามันจะสะอาดกว่าเดิม เอเมนไหมพี่น้องเอาตะกร้าสกปรกจุ่มน้ำขึ้นมาสะอาดกว่าเดิมจุ่มลงไปใหม่ขึ้นมาสะอาดกว่าเดิมยิ่งเราจุ่มมากขนาดไหนในพระคำของพระเจ้าเราจะยิ่งพบถึงอัศจรรย์และฤทธิ์เดชในพระวจนะของพระองค์ พี่น้องพระคำพระเจ้าดาวิดเขียนไว้บอกว่าโหนำให้เราเกิดความเข้าใจมีการสำแดงทำให้เราเกิดความรู้ทำให้เราอะไรหลายอย่างแต่ที่สำคัญพี่น้องในตัวพระวจนะพระเจ้านั้นมีการอัศจรรย์ พี่น้องเคยได้ยินพระคำที่บอกไว้ครับว่าฤดูนี้ปีหน้า จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นวันนี้พรุ่งนี้เวลานี้จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น พระเจ้าเนี่ย ให้ผู้เผยชนะมาเผยชนะบอกว่าพรุ่งนี้เวลานี้ประตูเมืองจะเปิด ความแห้งแล้งจะหมดไปและทุกอย่างจะอุดมสมบูรณ์ ของที่มันขายแพงๆจะราคาถูกมาก และคนที่เป็นนายทหารคนสนิทของพระราชาก็บอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกต่อให้มีพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ พี่น้องแต่ถ้อยคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชในตัวเอง เมื่อพระเจ้าบอกว่ามันจะเกิด พระคัมภีร์บอกว่าไม่มีถ้อยคำหนึ่งเลยที่จะไม่เกิดขึ้นเอเมนไหมพี่น้อง และพระคัมภีร์ยังพูดชัดเจนนะครับในอิสยาห์ห้าสิบห้าบอกว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นไม่เหมือนกับเราไม่ความคิดของพระเจ้าไม่เหมือนความคิดเรา ทำไมเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์เยอะๆครับเพื่อจะเปลี่ยนความคิดที่ไม่เหมือนพระเจ้าให้เหมือนพระเจ้ามากกว่าเดิมเอเมนไหมครับอาหารไปหาคนข้างๆนะครับคุณต้องเปลี่ยนความคิดของคุณ แท้จริงคำว่ากลับใจใหม่ในพระคัมภีร์นะครับมันคือคำว่าเมตาโนยาเมตาโนยาหมายความว่ากลับใจหรือเปลี่ยนความคิด นะแท้ที่จริงแล้วถ้าเราคิดได้เหมือนเดิมพี่น้องเราก็ยังเป็นคนเดิม แต่ถ้าเราเริ่มคิดไม่เหมือนเดิมเรากำลังกลายเป็น คนใหม่ และคนที่เราควรจะได้รับไอเดียความคิดมากที่สุดก็คือพระเจ้าเอเมนไหมและสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความคิดพระเจ้ามากที่สุดก็คือพระคัมภีร์ คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสคือถ้อยคำของพระองค์ เวลาพระเจ้าพูดอะไรนะพี่น้องมันมีการอัศจรรย์ มีครั้งหนึ่งเขาไม่มีน้ำองุ่นใช่ไหมครับ มารีก็มาหาพระเยซูบอกว่าเขาไม่มีน้ำองุ่นแล้ว และมารีบอกว่าฟังคนนี้ฟังท่านนี้ ถ้าท่านบอกให้ทำอะไรก็ให้ทำตาม นี่คือความจริงจากพระคำพระเจ้าที่มารีพูดกับคนใช้ แต่พี่น้องพระเจ้ากำลังพูดกับเราทั้งหลายเหมือนกัน พระเจ้าให้เราทำอะไร ให้เราทำตาม เอเมนไหม บางครั้งสิ่งที่พระเจ้าให้เราพูดมัน ให้เราทำตามอ่ะมันดูไม่ make sense เลย แต่ว่ามันเป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าเอเมนไหมพี่นะพี่น้องทุกคนเอเมนไหมครับ ถ้าพระเจ้าเป็นคนพูด พระองค์เป็นคนรับรองพระองค์เป็นคนการันตีพระองค์ไปด้วย และพระองค์มีฤทธิ์เดชในสิ่งเหล่านั้น พวกคนใช้เขาก็ตักน้ำนี้ทุกวันนะ เขาไม่ใช่ไม่เคยไม่เคยตักน้ำเขาเคยตักน้ำนี้ทุกวันแหละแต่เมื่อเขาตักน้ำ อัศจรรย์เกิดขึ้น น้ำที่เขาตักมามันกลายเป็นเหล้าองุ่นอย่างดี พี่น้องบางครั้งเราต้องเชื่อฟังครั้งที่หนึ่งและเชื่อฟังครั้งที่สองพระเยซูบอกตักน้ำให้เต็มโอ่งเขาตักเต็ม แต่ประโยคที่สองคือว่าตักน้ำที่มันเต็มโอ่งที่ล้างเท้าเนี่ยเอาไปให้เจ้าภาพดื่ม อันนี้มันยากกว่าอันแรกนะครับอันแรกตักน้ำมาใส่ไม่ยากหรอกอันที่สองตักน้ำนี่ไปให้ให้เจ้าภาพดื่มเนี่ยมันยากนะครับ เพราะตลอดเวลาที่ถือน้ำไปมันไม่ได้เป็นน้ำองุ่นมันกลายเป็นน้ำเปล่าๆนี่แหละที่มันไม่สะอาด แต่เมื่อเจ้าภาพเอาเข้าปากปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นอย่างดีที่สุดเอเมนไหมพี่น้อง บางครั้งเราต้องตัดสินใจเชื่อพระคำพระเจ้าแบบง่ายๆไม่ต้องมีเหตุผล พระเจ้าบอกให้เราทำอะไรบางครั้งพระเจ้าไม่ได้พูดผ่านพระคำเท่านั้นบางครั้งพระเจ้าพูดผ่านเหตุการณ์พูดผ่านนิมิตพูดผ่านความฝัน เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าพูด เอเมนไหมพี่น้อง ในพระคัมภีร์เดิมถ้าพี่น้องจำได้พี่น้องจะเห็นว่า มีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อเฮเสคียาเขาป่วย จำได้ไหมครับ เฮเสคียาป่วยป่วยแล้วพระเจ้าบอกว่า จัดการบ้านเมืองเลยเจ้าจะตาย อันนี้เป็นถ้อยคำจากพระเจ้าด้วยนะ เฮเสคียาก็หันหน้าเข้าหาผนังแล้วบอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้า ผมยังไม่พร้อมตาย ผมขอต่อ อยู่ต่อเลยได้ไหม และเขาวิงวอนพระเจ้านะครับเขาต่อรองพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่า อิสยาห์บุตรอามอสยังไม่ออกไปพ้น เขตพระวิหารเออเขตพระราชวังเลยกำลังเดินออกไปกำลังจะกลับมาแจ้งแจ้งข่าวแล้วกำลังจะกลับพระเจ้าบอกว่าเปลี่ยนสาร เดินกลับไปใหม่ไปบอกเขาว่าเจ้าจะไม่ตาย นะ แล้วคนนั้นก็บอกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าจะไม่ตาย บอกว่า ขอหมายสำคัญหน่อยนะ และสุดท้ายก็พระเจ้าประทานหมายสำคัญ พี่น้อง และเขามีอายุต่อไปอีกสิบห้าปี ถ้อยคำพระเจ้ามีฤทธิ์เดช พี่น้องรู้ไหมครับพระคัมภีร์พูดเรื่องนี้นะผมคิดถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งในมัทธิวบทที่หกบอกว่า ด้วยความกระวนกระวายของเจ้าจะต่อชีวิตของเจ้าไปอีกสักศอกหนึ่ง ก็ยังไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ศอกหนึ่งนะอันนี้มันสิบห้าปีนะไม่ใช่สิบ สิบห้าศอกต่อไป พี่น้องถ้าเราเครียดถ้าเราคิดเรากังวลแล้วมันไม่ช่วยต่ออะไรแต่ถ้าถ้อยคำของพระเจ้าหนึ่งถ้อยคำมาแล้วมันต่อไปสิบห้าปี เราควรจะ หันมาเลิกสนใจความคิดของเราและหันมาสนใจความคิดพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้อง สะสมถ้อยคำของพระองค์ใส่ใจในสิ่งที่พระเจ้าจะพูดกับเรา ตื่นเช้ามาเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดที่สุดก็คือว่าเช้านี้พระเจ้าอยากจะพูดอะไรกับเรา ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าข่าวว่าดาราคนนี้เลิกกับคนนั้นหรือยัง คนนี้ใครเป็นกิ๊กกับคนไหนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสนใจที่เราควรสนใจก็คือว่าเช้านี้ใครรักเราที่สุดเอเมนไหมพี่น้องพระเจ้ารักเราที่สุดนะครับ เมื่อพระเจ้าพูดถ้อยคำในพระคัมภีร์มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเอลิชาบอกว่าท่านเอลิชาตอนนี้มีหนี้มากเอลิชาแนะนำให้ไปทำอะไรที่แบบไม่น่าทำเลยก็คือไปยืมไหเปล่ามาเอาน้ำมันเล็กๆที่มีนั้นเทปิดบ้านแล้วก็เท ถ้าด้วยความคิดความเข้าใจตรรกศาสตร์นะถ้าเป็นผมผมไม่อยากทำเลย ไปยืมไหมาทำไมมีน้ำมันอยู่นิดเดียวเทแป๊บเดียวก็หมดแล้ว แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่มีความคิด เขาเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดพระเจ้าพูดอะไร ทำตาม อัศจรรย์เกิดขึ้นเองตามที่เราทำตามพระเจ้าพี่น้องเอเมนไหม เพราะว่าเมื่อพระเจ้าพูดนะครับพระองค์มีวิธี พระองค์คิดวิธีไว้พร้อมพระองค์คิดทุกอย่างไว้พร้อมไม่มีอะไรที่พระเจ้าพูดแล้วมันจะยากเกินไปกว่าที่พระเจ้าจะทำได้ และถ้าพระเจ้าเป็นคนเริ่มพูดพี่น้องพระองค์จะเป็นคนทำให้สำเร็จ ในเหตุการณ์นี้นะครับเขาเทน้ำมันเต็มบ้านไปหมดเลยเพราะว่าไหเปล่าที่มี ผู้หญิงคนนี้ยืมมาเต็มแม็ก เพราะว่าเขามีความเชื่อในถ้อยคำของผู้รับใช้ของพระเจ้า พี่น้องหลายครั้งเราอ่านพระคัมภีร์นะครับแต่เราไม่เชื่อ เราแค่อ่านเราแค่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์มันเป็นเรื่องหนึ่งที่มันบันทึกในพระคัมภีร์แต่เราไม่มีความเชื่อจริงๆว่าอันนี้เป็นถ้อยคำของพระเจ้า ถ้าเราปฏิบัติกับถ้อยคำของพระเจ้าแบบเป็นถ้อยคำของพระเจ้าจริงๆเป็นเสียงของพระเจ้าจริงๆชีวิตเราจะไม่เหมือนแบบที่เราเป็นทุกวันนี้เห็นไหมเห็นไหม เราจะเปลี่ยนไปเราจะเราจะไม่เหมือนเดิม นะแต่ที่แท้จริงแล้วพระคัมภีร์ไม่ได้เพียงบอกว่าถ้อยคำพระเจ้ามีชีวิตและมีฤทธิ์เดชมีการอัศจรรย์ในนั้นพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าโดยถ้อยคำของพระองค์นั้นมันเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเรา พี่น้องจำได้ไหมบรรดาคนที่รอคอยพระเจ้าเขาจะเสริม เรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกของนกอินทรี หลายครั้งพี่น้องพระเจ้าส่งถ้อยคำของพระองค์มา หนุนใจเรา บางทีเป็นคำพยานของคนอื่นบางทีเป็นเรื่องราว หลายครั้งเวลาพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ผมเคยเล่าใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมไปที่เพชรบุรี แล้วก็ไปงานขึ้นบ้านใหม่ของพี่เรนู และคืนนั้นเรานอนโรงแรมนะครับ แล้วก็ผมเตรียมเทศ และพระคัมภีร์ที่มันขึ้นมาคือพระเจ้าจะรื้อฟื้นเราให้กลับสู่สภาพดี คืนนั้นภรรยาผมฝัน ฝันว่าเป็นนางงามจักรวาล คือมันเป็นสิ่งที่เรารู้เลยว่าพระเจ้าพูดกับเราสองคนในคืนเดียวกัน ในเรื่องเดียวกัน พี่น้องในหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับสถานการณ์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ผมพูดได้ตรงๆว่าครอบครัวผมกลับสู่สภาพดีมากๆหลายอย่างที่มัน <coughs> มันมีปัญหามันรับการแก้ไขมันรับการรื้อฟื้น พี่น้องเมื่อพระเจ้าอยากจะทำการอัศจรรย์อะไรนะครับพระองค์จะพูดถ้อยคำก่อน พี่น้องไปเปิดในพระคัมภีร์ได้เลยทุกการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์มีการเผยพระวจนะก่อนมีถ้อยคำมาก่อน เวลาพระเจ้าจะให้นางมารีตั้งครรภ์พระเจ้าให้ทูตสวรรค์มาบอกก่อนว่าเธอจะตั้งครรภ์ เวลาพระเจ้าจะให้ซาราตั้งครรภ์พระเจ้ามาก่อนพระองค์บอกว่าซาราจะตั้งครรภ์ เวลาพระเจ้าจะให้เรเบคาตั้งครรภ์พระเจ้าให้อิสอัคอธิษฐานเผื่อเรเบคา เวลาพระเจ้าจะให้นางฮานาตั้งครรภ์เอลีพูดก่อนเลยว่ากลับไปเถอะเดี๋ยวเธอจะมีลูกชาย และนางฮานาก็ตั้งครรภ์ ก่อนที่การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นถ้อยคำจะมาก่อนเอเมนไหม ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการพี่น้องเราต้องการถ้อยคำหนึ่งจากพระเจ้า ในทุกเรื่องราว พี่น้องอยากได้เรื่องอะไร อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตขอสักถ้อยคำหนึ่งจากพระองค์ อยากจะเห็นเห็นการทะลุทะลวงทางการเงินขอสักถ้อยคำหนึ่งจากพระเจ้า อยากจะ ชีวิตจิตวิญญาณเติบโตขึ้นเปลี่ยนแปลงขอถ้อยคำหนึ่งจากพระเจ้า ขอพระองค์พูดอะไรสักอย่าง ปัญหาของเราก็คืออะไรพี่น้องเราไม่มีความปรารถนาจริงๆเราไม่มีความปรารถนาจริงเราก็เลยไม่ขอ เมื่อเราไม่ขอเราก็เลยยังไม่ได้รับถ้อยคำอะไรถ้าเรายังไม่ได้รับถ้อยคำการอัศจรรย์ยังรออยู่ ผมอยากบอกว่าแท้ที่จริงแล้วก่อนพระเยซูมา มีถ้อยคำมาก่อนใครครับ ยอห์นมาก่อนครับเสียงผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมมรคาของพระเจ้าใช่ไหมครับให้ตรงไป ก่อนสิ่งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นพระเจ้าจะส่งถ้อยคำไปก่อน ฉะนั้นเราควรทุกวันพี่น้องแสวงหาเสียงจากพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ ตั้งใจฟังพระเจ้าขอพระเจ้าสำแดง ถ้าพี่น้องเป็นคนที่เป็นนักฝันพระองค์เจ้าข้าพูดกับลูกในความฝัน ถ้าพี่น้อง เป็นคนที่เคลื่อนไปในนิมิตภวังค์การสำแดงของพระเจ้าพูดกับลูกถ้าพี่น้องเป็นคนที่พระเจ้าพูดผ่านคำเทศนาเปิดคำเทศนาฟังบ่อยๆ ภรรยาผมนะครับในช่วงที่เขามีปัญหาทุกครั้งที่เขามีปัญหาเขาจะเข้าไปใน YouTube และบอกพระเจ้าว่าขอสักเรื่องหนึ่งแล้วก็เลื่อนนะครับเมื่อก่อนมันมีคำเทศนาโลคำเทศนาใจสมานเลื่อนเลื่อนแล้วก็จิ้มครับ <laughs> จิ้ม ทุกครั้งพระเจ้าพูดพี่น้อง คือมันมั่วจริงๆนะมันใช้แบบเลื่อนเลื่อนแล้วก็ใช้จิ้มเอาอะแต่ว่าทุกครั้งที่เปิดไปฟังรับการหนุนใจแล้วก็รับการเปลี่ยนแปลง ผมอยากเป็นพยานแบบนี้เลยว่าทุกการอัศจรรย์ในชีวิตของผมพระเจ้าพูดก่อน บางครั้งพระเจ้าพูดเป็นความรู้สึกภรรยาผมเนี่ยบางครั้งก็จะตื่นมาบอกว่าเฮียสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นการอัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นบอกรู้ได้ไงเนี่ยเพลงเพลงนมัสการมันขึ้นมาตลอดเลยเนี่ยมันมีความชื่นชมยินดีมากข้างในมันตื่นเต้นมากมันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น พี่น้องเป็นงานจริงๆเมื่อเมื่อเขาพูดแบบนี้หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันมีการอัศจรรย์เกิดขึ้น เราต้องการเสียงของพระเจ้าพี่น้องเอเมนไหมครับ เพราะว่าพระเจ้านำเราด้วยเสียงของพระองค์ พี่น้องบางครั้งเสียงของพระเจ้ามามันทำให้เกิดความเชื่อ ความเชื่อเกิดจากการ ได้ยินได้ยินอะไรนะครับได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ในช่วงที่เรามีปัญหานะครับสิ่งที่เราทำก็คือเปิดพระคัมภีร์วันนี้มีคนอ่านให้ฟังใช่ไหมครับ ภรรยาผมเวลาเขาเครียดเนี่ยเขาอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้แต่เขาจะเล่นเกม โทรศัพท์เขาจะเล่นเกมในโทรศัพท์แล้วก็เปิดพระคัมภีร์ไปแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆบางวันนะฟังทั้งวันเลยฟังทั้งวันเลย พี่น้องความเชื่อเกิดจากการ ได้ยิน ฟังไปเรื่อยๆนะครับถ้อยคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ฟังสดุดีฟังอะไรก็ฟังไป หลายครั้งเราก็ มีปัญหาเรื่องอะไรไปฟังคำพยาน เขาเคยเป็นพยานใช่ไหมครับมีปัญหาเรื่อง ป่วยก็ไปฟังเรื่องป่วยพระเจ้ารักษาโรคมีปัญหาเรื่องการเงินไปฟังพระเจ้าช่วยเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องอะไรไปฟัง ฟังเยอะๆให้พระเจ้าพูดกับเราบางครั้งพระเจ้าพูดผ่านคำพยานบางครั้งพระเจ้าพูดผ่านคำเทศน์บางครั้งพระเจ้าพูดผ่านพระคัมภีร์บางครั้งพระเจ้าพูดผ่านเพลง แต่สัญญาณที่ดีอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อพระเจ้าเริ่มพูดบางคนว่าอาจารย์แล้วพระเจ้าพูดตรงไหนเราจะรู้ได้ไง มันจะรู้ได้พี่น้องเหมือนเราฟังพระคัมภีร์ฟังไปเรื่อยๆมันมีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งมันเด่นขึ้นมาแล้วมันแตะใจเราอันนี้แหละพระเจ้าพูด หรือบางทีคุณกำลังร้องเพลงไปแล้วมันก็เพลงนี้มันวนซ้ำๆซ้ำๆมันไม่ไปไหนสักทีนึงเพลงนี้พระเจ้ากำลังจะพูดกับเรา เหมือนเมื่อกี้ผมมาในห้องพบอาจารย์ภูมินำนมัสการผมรู้ว่าเนี่ยพระเจ้าพูดกับผม ถ้อยคำของเราทำให้มีเสรีเนี่ยผมรู้เลยเนี่ยเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าพูดกับผม บางทีพระเจ้าพูดผ่านเพลง บางทีพระเจ้าพูดผ่านบางเหตุการณ์ พี่น้อง พระเยซูบอกว่า สิ่งที่เราพูดกับท่านนั้นเป็นจิตวิญญาณและเป็น ชีวิต พี่น้องเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต ถ้าเราอยากจะไปไกลในฝ่ายวิญญาณเราไม่มีวันสามารถจะตัดถ้อยคำพระเจ้าออกจากชีวิตได้ สวัสดีใน ยอห์นบทที่สิบห้าใช่ไหมครับ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเรา ฝังอยู่ในท่านแล้วพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าถ้อยคำของเราเข้ามาในหูของท่านแล้วนะพระคัมภีร์บอกว่าถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้ว คืออะไรครับ มันกลายเป็นเนื้อเดียวกับเรา เวลาเราคิดเราคิดเป็นพระคัมภีร์ พี่น้องคนหนึ่งที่มาเรียนพระคัมภีร์กับผมบอกว่าอาจารย์ที่โบสถ์เขาเนี่ยพูดอะไรเป็นพระคำหมด พูดอะไรกับเขาเขาตอบเป็นพระคัมภีร์หมด แสดงว่าเป็นคนใช้เวลากับพระคัมภีร์ พี่น้อง พระคำผมจำได้ว่ามีมีคนเล่าให้ฟังว่ามีผู้รับใช้คนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้รับใช้อาวุโส เขาตอนเขาอายุมากนะเขาเป็นอัลไซเมอร์ครับ จำใครไม่ได้เลย จำได้แต่พระคัมภีร์อย่างเดียว ถ้าเราไปคุยอะไรกับเขา เขาจำไม่ได้เล่าเรื่องราวรำอะไรก็รับจำไม่ได้คุยคนที่จำได้ไหมจำไม่ได้แต่ถ้าถามอะไรที่เป็นพระคัมภีร์ตอบได้หมด จำข้อพระคัมภีร์ได้ด้วยบทไหนข้อไหน ผมฟังแล้วน่าประทับใจคนนี้แสดงว่าพระคำมีอิทธิพลมากกว่าทุกสิ่ง ในชีวิตของเขาพี่น้อง ในเช้าวันนี้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าพระคัมภีร์หรือถ้อยคำของพระเจ้า เป็นแค่หนังสือเล่มหนึ่งเท่านั้นมันจะไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าถ้อยคำของพระเจ้าหรือพระวจนะพระเจ้าเป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดเป็นชีวิตของพระองค์เป็นฤทธิ์เดช พี่น้องจะเห็นการอัศจรรย์ แท้ที่จริงพี่น้องรู้ไหมครับส่วนหนึ่งในพระคัมภีร์ที่บอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนก็คือ มีความ ต้องการ พระคำของพระองค์ อันนี้แหละ พี่น้องรู้ไหม ผมพบว่าพระคัมภีร์บอกว่าบุคคลผู้ใดสนใจในพระวจนะเขาจะพบอะไรนะครับ พบของดี จริงๆยิ่งเรา ลึกเข้าไปใน ถ้อยคำของพระเจ้ามากขนาดไหน เราจะยิ่งเห็นการอัศจรรย์มากขึ้น เราจะยิ่งเห็นการจัดเตรียมมากขึ้น เรายิ่งเห็นการอวยพรมากขึ้น นะครับ เราไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เพราะเราเป็นนักศึกษาพระคัมภีร์ เราอ่านพระคัมภีร์เพราะว่าเราขาดพระคัมภีร์ไม่ได้เห็นไหม ถ้าเรายังรู้สึกว่าเออเราขาดได้ แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจจริงๆเรายังไม่รู้จริงๆว่าพระคัมภีร์ไม่ใช่ แค่เป็นหนังสือ พระคัมภีร์เป็นตัวพระเจ้า นะเป็นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ที่ ต้องการให้เราเนี่ยรับพระองค์เข้ามาในชีวิต นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ถ้าพี่น้องมีความปรารถนาในพระคัมภีร์ในพระวจนะพระเจ้ามากกว่าเงินและทองพี่น้องจะพบว่า ทุกอย่างจะวิ่งไล่ตามชีวิตเราเอเมนไหมพี่น้องแม้แต่พระคัมภีร์บอกว่าท่านจะเกิดผลมากเพราะมันเป็นธรรมชาติพี่น้องเมื่อพระเจ้ากับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในทุกโอกาสในชีวิตของเราให้เราอธิษฐานด้วยกัน ในเช้านี้ผมอยากให้เราได้มีโอกาสพูดกับพระเจ้า เพราะว่าหนึ่งในการต่อสู้ที่ยากลำบากที่สุดก็คืออ่านพระคัมภีร์ ฟังพระคัมภีร์เพราะว่าผีมารซาตานไม่อยากให้เราอ่านพระคำพระเจ้าเลย เพราะมันรู้ว่าถ้าเรากินอาหารดี ชีวิตเราจะแข็งแรงเราจะรับการรักษาเราจะกลายเป็นคนที่มีถ้อยคำที่มีฤทธิ์เดชเราจะกลายเป็นคนที่เต็มด้วยความเชื่อเราจะตายกลายเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงเราจะกลายเป็นคนที่เกิดผลมาก อันนี้เป็นสิ่งที่มารซาตานไม่อยากเลย และมารซาตานต่อสู้การ อ่านพระคำของพระเจ้ามารซาตานต่อสู้การฟังเสียงพระเจ้า ในเช้านี้ให้เราบอกพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าช่วยลูก ขอพระเจ้าประทานจิตใจอีกอย่างหนึ่งพระคัมภีร์บอกพระเจ้าจะเอาใจแข็งไปและพระองค์จะเอาใจเนื้อมาใส่ให้เราบอกพระเจ้าขอพระองค์ประทานจิตใจอีกอย่างหนึ่ง ที่ที่หลายคนบอกว่าคนนี้เป็นหนอนพระคัมภีร์คนนี้หิวพระคำของพระเจ้าคนนี้ รักพระคำของพระเจ้า ให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับเราให้มันเป็นการอัศจรรย์ขอพระเจ้าเอาใจที่มันแข็งกระด้างออกไปขอพระเจ้าใส่ใจใหม่ ใจที่เชื่อใจที่มีความหิวกระหายในพระคำของพระเจ้าใจที่ปรารถนาอยากจะให้พระเจ้านำในทุกทุกอย่างในชีวิต ในเช้านี้บอกกับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานในนามของพระเยซูข้าพระองค์รู้ว่าเมื่อพระเจ้าให้ข้าพระองค์ฝันเมื่อพระเจ้าพูดในความฝันพระเจ้าต้องการจะทำอะไรบางอย่าง หลายครั้งเมื่อพระองค์ทำการอัศจรรย์พระองค์สอนก่อนและพระองค์ทำการอัศจรรย์ต่อจากนั้น ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ข้าพระองค์อธิษฐานเมื่อถ้อยคำของพระเจ้าถูกปลดปล่อยออกไปขอให้ชีวิตและฤทธิ์เดชของพระเจ้าเกิดขึ้นด้วยขอให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นในความรู้สึกของเราให้เรามีความปรารถนาหิวพระคำพระองค์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน